สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth Channel และรายการวาร์ปเดียวเที่ยวทั่วโลกรายการที่จะพาให้เพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวทุกๆมุมของโลกใบนี้ด้วย Google Earth ครับและวันนี้ครับนิกจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวเกาะตุ๊กตาผีครับเป็นเกาะที่ขึ้นชื่อว่ามีตุ๊กตาผีแล้วก็โด่งดังมากที่สุดเกาะหนึ่งของโลกเลยทีเดียวเกาะนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศ Mexico ครับผมเกาะนี้จะมีความน่าสนใจยังไงแล้วก็จะสยองขวัญมากแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและออกเดินทางไปพร้อมกับนิกได้เลยครับไปเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะลงไปสำรวจภายในเกาะนี้ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติคร่าวๆของเกาะนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เกาะนี้มีชื่อเสียงระดับโลกเลยครับ ชื่อเกาะนี้ก็คือ La Isla de la Munecas เป็นภาษาสเปนครับ ซึ่งหมายถึงเกาะแห่งตุ๊กตา เกาะนี้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับวิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อยผู้น่าสงสารที่พบกับชะตากรรมที่ต้องเสียชีวิตเร็วกว่าปกติครับ เกาะตุ๊กตานี้ตั้งอยู่ในลำคลองทางตอนใต้ของเม็กซิโกซิตี้ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของตุ๊กตาที่มีลักษณะที่น่ากลัว แล้วก็ขาดวิ่นหลายร้อยตัว บางตัวเนี่ยแขนขาขาด บางตัวศีรษะขาด ใบหน้านี่มีดวงตาที่กลวงโบ ทั้งหมดถูกแขวนประดับประดาตามต้นไม้ ตามรั้ว แล้วก็พื้นผิวเกือบทุกแห่งทุกหนบนเกาะนี้นะครับ ตุ๊กตาเหล่านี้ดูน่ากลัวครับ แม้ว่าจะอยู่ในเวลากลางวัน แต่ว่าก็จะดูหลอนเป็นพิเศษเมื่ออยู่ในเวลากลางคืนครับ สำหรับประวัติแล้วก็เรื่องราวของเกาะนี้เริ่มต้นมาจากที่ชายที่ชื่อดอนจูเลียนซันตาน่านะครับ ซึ่งเป็นผู้อาศัยเพียงคนเดียวของเกาะ ได้ไปพบกับเด็กจมน้ำในคลองเมื่อ 50 ปีก่อน เขาถูกวิญญาณของเด็กคนนี้หลอกหลอนครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเขาเห็นตุ๊กตาลอยอยู่ในคลอง เขาก็จะเก็บมันมาแขวนไว้ที่ต้นไม้เพื่อเป็นการเอาใจวิญญาณหรือผีเด็กผู้หญิงคนนั้น เขาหวังว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นจะพึงพอใจแล้วก็ช่วยปกป้องเกาะนี้จากความชั่วร้ายครับ แต่ทว่าตุ๊กตาเพียงตัวเดียวนั้นมันไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาคลายความกังวลได้ เขาจึงยังคงเก็บเอาตุ๊กตาเก่าๆหรือชิ้นส่วนของตุ๊กตาที่ลอยมาในแม่น้ำในทุกครั้งที่เขาเห็น แล้วก็แขวนคอแต่ละตัวบนเกาะด้วยความระมัดระวัง จนกระทั่งจำนวนตุ๊กตาในคลองเนี่ยมีไม่พอที่จะตอบสนองความต้องการหรือว่าความกังวลในใจของซานตาน่าครับ เขาจึงเริ่มเก็บขยะ แล้วก็ตุ๊กตาออกมาจากกองขยะมากขึ้น ในเวลาที่เขาเดินออกไปจากบ้าน เพื่อนำมาแขวนไว้บนเกาะนั่นเอง มีเรื่องราวมากมายที่เกี่ยวข้องกับเกาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ เรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเรื่องที่ดอนจูเลียนเนี่ยเป็นบ้า แล้วก็เชื่อว่า ตุ๊กตาเหล่านี้เป็นเด็กจริงๆที่เขาดึงขึ้นมาจากคลอง แต่ความเป็นจริงตามคำบอกเล่าของสมาชิกในครอบครัวของเขา ที่ตอนนี้เป็นผู้บริหารเกาะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คือ ดอนจูเลียนเนี่ยเชื่อเพียงว่า เกาะนี้ถูกวิญญาณของเด็กหญิงตัวเล็กๆตามหลอกหลอน และเขาก็เชื่อว่าเขาสามารถทำให้เด็กสาวที่ตายไปแล้วมีความสุข และป้องกันความชั่วร้ายได้ โดยการแขวนตุ๊กตาที่ทิ้งแล้วตามต้นไม้ทั้งหมดของเกาะ และเรื่องราวก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ากลัวยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในปี 2544 เมื่อดอนจูเลียนจมน้ำตายครับ ซึ่งเป็นการจมน้ำตายในคลองเช่นเดียวกันกับเด็กหญิงคนนั้น หลายคนกล่าวว่าตุ๊กตาบนเกาะเหล่านี้มีผีสิงแล้วก็ฆ่าดอนจูเลียนตาย แล้วก็ตั้งแต่ที่เขาเสียชีวิตไป ตุ๊กตาเหล่านี้ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในฐานะผู้ดูแลเกาะครับ เป็นยังไงครับ ประวัติน่าขนลุกอยู่พอสมควรเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาล่องเรือไปที่คลองริมน้ำกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองโดดลงมาที่คลองนะครับผม จะเห็นได้ว่าสถานที่นี้มันอยู่ติดคลองที่ แทบจะไม่มีบ้านคนให้เห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพายเรือไปเรื่อยๆนะครับ ริมคลองเลาะไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นนะครับ ที่เกาะแห่งนี้กันครับผม มาครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเคยเป็นทางขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้ล้อมรั้วปิดไว้แล้วนะฮะ จะเห็นได้ว่า บรรยากาศมันน่าสยดสยองมากเลยครับ น้องๆนะฮะ มีตุ๊กตาแขวนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ริมคลองนะครับ แล้วก็ตรงรั้วเนี่ย เห็นไหมครับ มีหุ่นนะครับ ตุ๊กตาเท่าตัวคนจริงนะฮะ ถ้าพายเรือมาตอนกลางคืนนี้น่าเสียวสยองนะครับผม เอ๊ะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นคิตตี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองเลาะมาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อหาทางขึ้นเกาะแห่งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณด้านข้างนะครับ มีตุ๊กตาแขวนอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ ขนาดนี้กลางวันนะครับ ยังดูหลอนขนาดนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นนะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นทางขึ้นนะครับผม เอาเฮ้ย มาอีกแล้ว เอามาอีกคนนึงแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปบนเกาะนะครับผม ตามมาเลยครับ จะเห็นได้ว่าบนเกาะนี้เราสามารถโดดลงไปดูได้ใน 2-3 จุดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูจุดตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม ลงมาก็เจอเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในจุดที่เป็นเหมือนบ้านหรือว่าเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตุ๊กตาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม น่ากลัวนะครับ นี่ขนาดกลางวันนะครับผม บรรยากาศเนี่ยหลอนๆนะครับ แล้วคิดดูว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยมันจะขนาดไหนครับ นี่แค่ห้องเดียวนะครับ แขวนอยู่เต็มไปหมดเลยทั้งในส่วนของผนัง กำแพงนะครับ แล้วก็ ข้างบนหลังคาก็มีนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวซูมลองซูมเข้าไปดูนะครับ น่ากลัวทุกตัวเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองไปดูตรงจุดอื่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับผม ตามมาเลยครับ โอเคครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นด้านนอกนะครับ จะเห็นว่าเขาแขวนตุ๊กตาไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสิ่งก่อสร้าง หรือตามต้นไม้หรือตามเสานะครับ จะเห็นว่ามีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยตามที่ได้อ่านข้อมูลไปนะครับ เป็นตุ๊กตาที่ ลอยมาตามคลองนะครับ แล้ว ลุงที่ชื่อดอนซานตาน่านะครับ เขาก็เก็บมาแขวนไว้นะฮะ แล้วหลังๆเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะไปเก็บมาจากตามกองขยะนะครับ เพราะว่าปริมาณของตุ๊กตาเนี่ยมันมีไม่มากพอที่จะทำให้เขาคลายความวิตกกังวลนะครับ บรรยากาศนี่หลอนมากนะฮะ นี่ขนาดเป็นเวลากลางวันนะ มันดูเหมือนกับหนังฆาตกรโรคจิตนะครับ หรือว่าพวกเกาะแม่มดเป็นเหมือนฉากหนึ่งในละครนะฮะ ในหนังอะคุณผู้ชม ในหนังผีหรือว่าหนังฆาตกรโรคจิตในช่วง เขาเรียกอะไรอะปี 90 นะครับ น่ากลัวมากเลยครับ มาดูกันอีกจุดนึงนะครับ เป็นจุดสุดท้ายที่สามารถลงไปดูได้บนเกาะนี้นะครับ โดดลงไปเลยครับ ถึงแล้วนะครับผม ตรงจุดนี้นี่จะเห็นตุ๊กตาที่ค่อนข้างเยอะกว่าตรงบริเวณที่แล้วนะครับ อันนี้จะแขวนไว้อยู่เต็มผนังเลยนะฮะ ที่ต้นไม้นี่ก็มีนะครับผม ไม่ใช่แค่แขวนในบริเวณที่เตี้ยๆนะคุณผู้ชม ข้างบนนี่นะฮะ เต็มไปหมดเลยครับ นี่ถ้าเกิดเป็นเวลากลางคืนนี่มันจะน่าสยองขวัญขนาดไหนครับผม ต้องใช้เวลาถึงกี่ปีถึงจะได้ตุ๊กตาขนาดนี้นะครับ แต่ละตัวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เสื้อส้มนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่รู้หัวหายไปไหนนะครับผม ดูบริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีตุ๊กตาอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ทั้งตุ๊กตาบาร์บี้ ตุ๊กตาบลาย ตุ๊กตาผ้า หรือว่าตุ๊กตาหน้าเซรามิกนะครับ ตุ๊กตาโบราณนี่เต็มไปหมดเลยครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ แต่ว่าความสยองแล้วก็ความน่าขนลุกของบรรยากาศเนี่ยก็ยังคงน่ากลัวอยู่นะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสไปนี่ก็ไม่ควรพลาดนะครับที่ Mexico นะครับผมไปเที่ยวได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเดินเที่ยวบนเกาะตุ๊กตาผีที่ชื่อเกาะว่า La Isla de la Munecas นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆชอบเรื่องราวแนวเรื่องลึกลับ หรือว่าตำนานต่างๆนะครับ กดติดตามช่อง Nickymouth ไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในครั้งถัดไป และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์แล้วก็กดแชร์ได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยวาร์ปเดียวเที่ยวทั่วโลกจะพาเพื่อนๆและน้องๆไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่นิกแล้วก็วาร์ปเดียวเที่ยวทั่วโลกคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ